สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CRYPTO Weekly Report โดยบล. Trinity นะครับ ตามที่เราได้อัปเดตข่าวไปเมื่อประมาณช่วงต้นเดือนที่แล้วเกี่ยวกับ The Merge นะครับผม ตอนนี้ครับ Superior Testnet พร้อมแล้วที่จะกลายมาเป็นเครือข่ายในการทดสอบตัวต่อไปของ Merge ของ Ethereum นะครับผม ซึ่งทีมพัฒนา Ethereum ครับประกาศที่จะปิดเครือข่าย สาม เครือข่ายด้วยกัน ได้แก่ Ropsten Rinkeby และ Clean Testnet หลังจากที่ The Merge ผ่านการทดสอบนะครับ โดย The Merge นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง Ethereum Blockchain ที่จะสลับ Consensus โดยเปลี่ยน Proof of Work ให้เป็น Proof of Stake ซึ่งจะทำให้ Ethereum นะครับลดพลังงานไปได้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม มาต่อกันที่ข่าว Dogecoin นะครับ ราคาเหรียญ Dogecoin พุ่งมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ Elon Musk ทวีตสนับสนุน แม้ว่าเหรียญ Bitcoin และ Ethereum จะลดลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่ว่าการทวีตของนาย Elon Musk ที่จะสนับสนุน Dogecoin ทำให้ราคาเหรียญพุ่งขึ้นไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ จนอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด ดอลลาร์ ไม่ทราบว่าพี่คิมมีเบื้องหลังของเหรียญ Dogecoin บ้างไหมครับ
จริงๆ เนี่ยตัวเหรียญ Dogecoin เนี่ยเขาถือกำเนิดในช่วงปี สองพันสิบสี่ โดย บิลลี่ มาคัส แล้วก็เจสัน พาลเมอร์นะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็คือสร้างเหรียญขึ้นมาเพื่อแบบล้อกับ Bitcoin
อืม
อืม แต่ว่าด้วยความน่ารักของมันเนี่ย แล้วก็จุดประสงค์ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อถูกเก็งกำไรเนาะ แต่ว่ากลับมีคนนิยมชมชอบ
อืม
ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยช่วงเดือนกันยายน ตัวเหรียญ Dogecoin มีปริมาณการทำธุรกรรมมากกว่า Bitcoin ถึง สาม เท่า แล้วก็มากกว่า Litecoin ถึง แปด เท่าเลยด้วยอืม และอีกทั้ง Dogecoin เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งฉายาที่เรียกว่า Zombie Currency
อืม ทำไมถึงเรียกว่า Zombie Currency อะครับ
อ่า เพราะว่าในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยตัวเหรียญ Dogecoin ได้หยุดพัฒนาไปแล้ว
อืม
แต่ว่าทุกครั้งที่ Elon Musk เนี่ยเขาได้มีการทวิตออกมาเนี่ยก็คือเหรียญน่ะก็จะมีราคาพุ่งขึ้นสูงตลอดเลย อืม จึงมีฉายาว่า Zombie Currency นั่นเอง
อืมน่าสนใจมากเลยครับ มาต่อที่ข่าวต่อไปนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่ Bitcoin ร่วง Marathon Digital นะครับผม บริษัทที่เป็นบริษัทขุด Bitcoin ที่ใหญ่ติดท็อปของโลกนะครับ ได้ตัดสินใจที่จะเดินหน้าขุด Bitcoin ต่อ ต่างกับ บริษัท Bitfarm นะครับ เหมืองขุดในแคนาดาที่เลือกที่จะเทขาย Bitcoin ไปทั้งหมด สามพัน เหรียญ เนื่องจากว่าต้องการเอาเงินไปชำระหนี้ที่ติดมานะครับผม
แล้วก็ส่วนของ Voyager Digital นะคะ ก็ได้ลงนามเงินกู้กับทาง Alameda Research นะคะ ทางนี้เนี่ยเพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สินของลูกค้าจากสภาวะตลาดหมีในขณะนี้ค่ะ โดยเขาได้แบ่งเป็นวงเงินสอง สองกลุ่มนะคะ ก็คือวงเงินสินเชื่อเงินสดที่มีเงินต้น สองร้อย ล้านดอลลาร์ แล้วก็สินเชื่อหมุนเวียนที่เป็นตัวคริปโตเคอเรนซีที่เป็น บิตคอยน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน BTC นะคะ โดยทางนี้เนี่ยทาง Voyager ก็บอกว่าจะใช้วงเงินตรงนี้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆ เพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สินของลูกค้านะคะ เช่นเดียวกับทาง
อืม
BlockFi นะคะ ที่ได้ลงนามข้อตกลงสินเชื่อกับ เอฟ ที เอ็กซ์ ค่ะ โดยการกู้สินเชื่อหมุนเวียนมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ ทางนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็เหมือนกับทาง Voyager เมื่อกี้เลยที่เพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สินของลูกค้านะคะ โดยเขาจะใช้เงินเนี่ยในยามจำเป็นจริงๆ เพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สินทั้งหมดของลูกค้าค่ะ ให้อยู่รอดในสถาในสภาวะตลาดณขณะนี้ค่ะน้องม่อน
อืมข่าวสัปดาห์นี้น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่ราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยร่วงลงกันทั้งกระดานเลย
อืม ครับผมสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นร้อนอะไรให้มาอัปเดต ก็สามารถติดตามกันได้ที่ CRYPTO Weekly Report โดยบล. Trinity ครับ
ได้ค่ะได้ที่ Facebook Trinity Security นะคะ หรือว่า YouTube Trinity Security Group ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ